ครับผมกระผมสนใจเรื่องคนคนที่มาที่นี่เพราะสวนโมกข์นั้นอยู่ไกลไกลในที่นี้ก็คือไกลจากศูนย์กลางความเจริญเช่นกรุงเทพ การคมนาคมก็สะดวกขึ้นมากผู้คนก็เลยมากันมากก็สนใจตรงประเด็นเรื่องผู้คนที่มานี่ เมื่อเวลาที่คนต่างศาสนามาที่นี่ซึ่งกระผมทราบว่ามากันมากปีหนึ่งหนึ่งถ้าใครก็ตามที่สนใจใฝ่ธรรมะก็ต้องใคร่ที่จะมาวิสาสะมามีธรรมสักษากับพระเดชพระคุณ เมื่อเวลาคนต่างศาสนาเหล่านั้นมาถึงท่านเจ้าคุณเริ่มต้นตรงจุดไหนครับในการที่จะพูดคุยกันจนกระทั่งเป็นที่เข้าอกเข้าใจรู้เรื่อง
ก็ดูบุคคลดูว่าบุคคลนั้นเขา มีปัญหาอย่างไรเขาต้องการอย่างไรเขาก็จะแสดงออกมาพอให้เราสังเกต เห็นได้ว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็พยายามพูดให้เขาได้รับประโยชน์มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะ จะตอบตายตัวไม่ได้มันก็เฉพาะรายเฉพาะรายเป็นรายรายไป แต่ว่ารวมความก็ได้เหมือนกันทุกคนก็คือว่า มีวิธีที่จะทำให้ชีวิตนี้ไม่เป็นทุกข์ให้ชีวิตนี้ไม่เป็นทุกข์ นี่คือเรื่อง ชีวิตนี้ มีธรรมะ ไม่เป็นทุกข์ ที่เขาชอบที่สุดประโยคที่เขาชอบที่สุดว่า ชีวิตนี้จะไม่กัดเจ้าของ ชีวิตนี้มีธรรมะแล้วชีวิตนั่นจะไม่กัดตัวเอง ชีวิตจะไปกัดเจ้าของจะเป็นชีวิตที่เยือกเย็นเยือกเย็นแล้วก็เป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ ก็เลยเข้าใจกันได้ทุกคนต้องการอย่างนี้
ทีนี้มาถึง